สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกับแบบบ้านชั้นเดียว ซึ่งตกแต่งเป็นโทนสีม่วงสีสดใสมากๆ เหมาะกับครอบครัวขนาดเล็ก โดยบ้านหลังนี้ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว ใช้งบประมาณก่อสร้างไปประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น บาท ผลงานการก่อสร้างเป็นของคุณมานนท์ออกแบบ สำหรับรายละเอียดจะน่าสนใจขนาดไหนไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ลักษณะบ้านเป็นแบบบ้านสไตล์โมเดิร์น บ้านชั้นเดียว โครงสร้างแบบเป็นแบบปูนคอนกรีต หลังคาเป็นทรงเพินหมาแหงน ใช้หลังคาแบบเมทัลชีท ใต้หลังคามีไม้เฌอร่าสีน้ำเงินตกแต่งเพิ่มเติม และยังมีช่องลมขนาดเล็กๆ สำหรับระบายอากาศ ส่วนผนังด้านนอกตกแต่งด้วยโทนสีเทาอมม่วง หน้าบ้านมีระเบียงขนาดกว้าง ใช้เป็นพื้นที่พักผ่อนได้ บันไดทางขึ้นบ้านถูกติดตั้งไว้ด้านหน้า โดยเลือกใช้บันไดแบบปูนขนาดกว้าง ประตูทางเข้าเป็นประตูกระจกบานเลื่อนบานใหญ่ ลักษณะเป็นกระจกใส ส่วนหน้าต่างเป็นหน้าต่างกระจก เช่นเดียวกับของวงกบด้านนอก ถูกแต่งเติมด้วยปูนสีขาว สำหรับเสาด้านหน้าบ้านเลือกใช้เป็นเสาปูนขนาดใหญ่ ตกแต่งด้วยโทนสีม่วง ด้านบนมีโคมไฟสำหรับใช้งานในเวลากลางคืน ส่วนตัวหลังคากันสาดนั้นเป็นหลังคาแบบเมทัลชีท โครงสร้างเหล็กหนาแข็งแรง พื้นรอบบ้านถูกปูด้วยคอนกรีต ทำให้โครงสร้างของบ้านนั้นมีความแข็งแรง ส่วนระเบียงหน้าบ้านมีม้านั่งแบบปูนติดตั้งเอาไว้ใช้งานเป็นที่นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนคลาย หรือทำกิจกรรมกันในครอบครัว ภาพอีกมุมหนึ่งของบ้าน บริเวณพื้นระเบียงหน้าบ้านปูด้วยกระเบื้องลายโทนสีน้ำตาลสวยงาม ใต้หลังคาเลือกใช้ฝ้าเพดานแบบเรียบ โทนสีขาว และมีโคมไฟดวงใหญ่เพื่อให้ส่องสว่าง เข้ามาชมด้านในบ้านกันบ้าง สำหรับด้านในเน้นการตกแต่งแบบเรียบง่าย ผนังห้องตกแต่งในโทนสีครีม ประตูห้องนอนเลือกใช้เป็นประตูไม้สีน้ำตาล พื้นบ้านถูกปูด้วยกระเบื้องโทนสีครีม ด้านในมีทางเดินขนาดกว้าง ทำให้สามารถเชื่อมต่อไปยังส่วนใช้งานต่างๆของบ้านได้อย่างสะดวก ต่อมาที่บริเวณห้องครัว ด้านในมีขนาดที่กว้าง มุมของห้องนั้นมีการก่อตั้งเคาน์เตอร์ครัวแบบปูนเอาไว้ ใช้สำหรับประกอบอาหาร เป็นลักษณะทรงตัว แอล ด้านล่างใช้เป็นตู้เก็บของ ด้านบนมีซิงค์ล้างจาน และมีพื้นที่จัดวางของได้มาก ห้องน้ำมีการแบ่งโซนแห้งและเปียกอย่างชัดเจน การตกแต่งจะเน้นไปทางแบบสมัยใหม่ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับแบบบ้านชั้นเดียว โทนสีม่วงสดใส หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกันไม่น้อย สำหรับวันนี้ทางช่องบ้านในฝันขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ